ชุบไปชุบไปชุบไป
อุ้ยโห
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้เนิน
คนหนึ่งครบคนหนึ่ง
ชุบไม่ได้วะ
อาเหลือหนึ่ง
อ้าวผมเห็นตีหิ้วอ่ะตีหิ้วไปไหนแล้ว
ไปแล้วมัง โอ้โห RR 1 2 3 4 5 6 7 8
ม่วงหลอยเล่นปะเนี่ย
เล่นครับ
เย้เลยไปพร้อมกันเปล่า
ไป
อะดิ ถือว่าเราเป็นทีมเดียวกันแต่แค่เราชุบกันไม่ได้แค่นั้นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ให้เขาซวนออกกันก่อน
ได้
ดิวดิวดิว
ไปพุ่มนู้นปะพุ่มที่ลิงเคยซ่อนอะเอาปะ
เดี๋ยวรอเข้าทางนี้ก็ได้พี่แล้วก็รอ OP เข้าก่อนเราอะ OP เขามี5 คน
ที่เดิมเขาเลยตรงนั้น
ได้ได้ได้
มา
ดึงมาตรงนี้เอา
แบบว่าถือว่าเป็นช่วงทดลองงานนี่ได้ไหมฮะ สวัสดีค่ะโชว์หน่อยผักฉลามตัวตึงเอาอะไรมาตึงมันชุบไม่ได้ <laughs> ชุบใครไม่ได้แล้วโอ้โหเนื้อสัตว์เต็มตัวเลย ลุยลุยลุย
โอ้ my god
มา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 ส่องกัน
โอ้ my god
ทำไมคันนี้เขาจบตรงนั้นแล้ว
วงบนน่าจะไม่มีคน
น่าจะแก๊งเดียวปะถ้าโดยแบบโดยเซนส์
ซ้ายไหม
โอ้ยมือเหงื่อออกมืออะฮัลโหล เหงื่อออกมือ เปิดพัดลมแป๊บเปิดพัดลมแป๊บ พูย OP อยู่ตรงไหนอะครับ
OP อยู่ซ้ายครับ
โอเห็นละ
น่าจะเริ่มเข้าแล้ว
OP 5อันนี้อุ้ยทองสุกหมดแล้วเหรอยัง
ไว้ตาย โหอันเฮียยงใช่ไหมอะที่บูธโห
การครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
เราลงไปเตรียมเข้าปะ
นั่นแหละ RR น่าจะหมดอะตรงนี้ พี่ก็ไล่ปิด RR มาปิดทองสุกละ
ตีที่มาละ
มีตีอยู่ด้วย
เฮ้ยสุกี้มา
เนิน
ก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
พี่มูชิพาผมกลับด้วยนะ
มันมามีคนมา
ขึ้นไปรอบนหอ
ปิดให้หมดก่อน
อุ้ยมีสุกี้ด้วยอ่ะ
โอ้โห เรียบ
ตาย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 
เอาตายเอาตาย
งั้นเราอย่าเพิ่งปิดกันเองนะโอเคไหม เราปิดพวกเขาก่อนนะ
ได้เราจับมือกัน
จับมือกันสัญญา
โคไว้โคไว้
ได้ เดี๋ยวไอ้ตัวชุบปล่อยผมนะ
ไว้เอาเพื่อน
ได้เนาะ
ดูครบดิครบ
สวยสวยย้อนสวย
กับลิงก็ได้ครับเดี๋ยวลิงช่วย
ช่วยช่วยช่วย
อุ้ยโห
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้เนิน
คนหนึ่งครบคนหนึ่ง
ชุบไม่ได้วะ
เหลือหนึ่ง
ยังปิดไม่หมด
บอกไปก่อน บอกกลับมาก่อนบอกโอเว่น
เว้นเว้นเว้น
ว่าละ
ตามกลับไปด้วยหรือว่า
ย้อนไป
เล่นเล่นก่อน
อยู่ค่ะอยู่หน่อยอยู่ค่ะ
แล้วพี่มาไง
ไปดูเพื่อนไปดูเพื่อนไปดู
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
ไม่พากลับด้วยแล้ว
เล่นเล่นให้เพื่อนเล่นให้เพื่อน
ตายตาย
อาโจ๊กคิงมาก
เฮ้ยเราต้องรีบไปเอาเพื่อนมาชุบนะ
จะเริ่มเข้าแล้วนะ
ขอเพื่อนขอเพื่อนเข้ามานะ
ระวังระวังระวัง
มามา
ข้าวร้านไหนบอกนะลูก
จะตาย
พร้อมยังอ่ะ พร้อมยังอ่ะหิวแล้วหิวแล้ว
รอก่อนครับรอก่อน
ตายแล้ว
ต้องศพชุบฟรีฝั่งนู้น
OP ชุบหนึ่ง
เมทันอยู่ไหนเมทันได้ไหมพี่ ไล่มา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 ข้างบนหมดแล้วใช่ไหมดูด้วยนะดูด้วย
ตายในพุ่มนะตายในพุ่มนะ
นายเล่นหัวเราไม่พอนายไม่เอาเราไปชุบด้วยนะเราอะ
ขอบคุณ5 บิตครับมามา
ดูก่อนเราคุมย้ายเข้ามาเอาศพอะแค่นั้นคุมซ้ายคุมซ้าย แต่ถ้าเขาเยอะก็เบา ไปนะถอยก่อน
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเล่นไปเล่นไป
เซฮายสวัสดีครับ
มีป่ะมีป่ะคน
ในพุ่ม
มีคนมีคนนึง
ตายในพุ่มตายในพุ่ม
โน่นโน่นข้างหน้าตรงกล่องมีคนนึงอ่ะดันแมวคนได้ไหมนอนตายอยู่น่ะ
ชุบอยู่นะพี่
มา
ในพุ่ม
ขับลำของเซนเซให้
7 นาที7 นาที
เดี๋ยวผมวิ่งแมวฮะ
ไหนว่าตรงกล่องพี่ไม่
ไม่รอวิ่งไปพร้อมกันได้นะเว้ย
เราลุกหมดยัง
เล่นอ่ะโอเค
เล่นหน่อย
รอนะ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 เขาจะขึ้นเนินเขาจะขึ้นเนินเราดึกเนินไว้
ไม้ไปเล่นตัวไม้ให้หน่อยดิ
เซนซีแกมือในฮอน่ะ
เขามีแค่5 คนเองนะสีเขียวอ่ะถ้าจะเข้า
ไหวไหวไหว
รอลุกก่อน
ถ้าจะเข้าต้องรีบเข้านะ
บีบให้เขาชนกันเราต้องบีบให้เขาชนกัน
เราลุกครบก่อน
ไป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 เล่นเลยเล่นเลย
เกิดมายังเกิดมายัง
เอาเขียวก่อน
6 นาที
เอาลงนะ
ไป
อะไรวะ
มาเปิดเลยมาเปิดเลย
ครบให้ครบให้
มาโซนฝั่งนี้ด้วย
พี่น้องของผมนะ
ใจเย็นใจเย็น
ตานะ
อุ้มไม่ได้วะ
อุ้ยเชี่ย
โอเค
ค่อยเล่นค่อยเล่นเดี๋ยวตีกันเอง
ที่เหลือเล่นเลยที่เหลือเล่นเลย
เปิดเว้น
สวยเว้ย
จุ่มจุ่มอยู่เลยจุ่มเลย
5 นาทีค่ะ โอ้ย
พี่ชายผมมาปะเนี่ยม่วงหลอยอ่ะ พี่เจียมมาหรือเปล่าไม่มาหรอ
พี่เจียวไม่มา
ครับ